ไปพี่ไหมครับไปไหมครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไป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 
สวัสดีครับวันนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเจอกับผมที่หอการค้า
ตลาดตรงไหนวะ
ไม่รอบนี้คงไม่ได้ไปตลาดนะแต่เราได้ feedback มาว่าหอการค้ามีร้านของกินเด็ดๆเป็นเหมือนตลาดย่อมๆของเด็กมหาลัยเราก็เลยมากัน EP นี้เลยกลายเป็นเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเลี้ยวขวาผ่านมหาลัย
ฟังขึ้น
มาเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำในเซเว่นก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันมีร้านอะไรเด็ดๆบ้าง หยิบขวดเป็นนะ
ไหนวะ
ไม่ราคาดีและคุณภาพด้วยเราไปจ่ายตังค์แล้วไปหาร้านกินเถอะพูดถึงเราไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเดี๋ยวเราถามพนักงานเซเว่นเลยไหมมาง่ายดี แล้วจบๆไปเจ๊จบๆไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับแถวนี้มันมีร้านอาหารร้านของกินอะไรแบบเด็ดๆบ้างอ่ะแนะนำได้ไหม
ข้าวหมูอบไหมคะ ร้านตรงข้าม
ตรงข้ามนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผู้ชมเขาบอกว่าร้านหมูอบตรงข้ามเซเว่นก็มีเว้ยเด็ดๆเฉียบป่ะโอเครับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
ไม่อันนั้นของเขา
<laughs> เปล่าหมายถึงขนมจีบจากผมน่าไปเยอะไปแล้วครับขอบคุณครับผมครับเอาลืมเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับทุกคนว่าร้านที่เขาว่าตรงข้ามเซเว่นเนี่ยมันจะเด่นอย่างที่เขาบอกไหมมาพอเราเข้ามาในร้านเราก็จะมีป้ายอยู่ชื่อร้านเขาชื่อว่าข้าวหอมห่อที่นี่เขาเน้นขายข้าวหมูอบข้าวไก่อบข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดข้าวหมูย่างข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันทั้งหมดอย่างละ40 บาทครับธรรมดาพิเศษ45เมื่อกี้เขาบอกว่าหมูอบเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเด็ดขนาดไหนผมไปสั่งก่อน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วอย่างแรกเลยฮะหมูอบเนื้อมันค่อนข้างแบบมันๆนะเหมือนจะหมักมาแบบค่อนข้างสีสวยอะและที่สำคัญในข้าวคุณผู้ชมเขาเป็นข้าวมันที่หุงหอมเห็ดหอมสมชื่อเลยฮะร้านข้าวหอมห่อหอมจริงของจริงเลยดูอย่างต่อไปฮะรวมไก่เขาจะมีไก่ทอดไก่ต้มแล้วก็ไก่อบที่สำคัญที่เด็ดของที่นี่เขามีกระเทียมเจียวให้ซึ่งกระเทียมเจียวที่เนี่ยขอเท่าไหร่ก็ได้นะขอได้เรื่อยๆทั้งหมดถ้าใครชอบก็ไว้มาโรยเฮ้ยและนี่ที่อันนี้ไม่เคยเห็นแบบตามร้านทั่วไปนะน่าจะเป็นอารมณ์แบบซีฟู้ดอ่ะน่าจะเอาไว้กินกับไก่อบน่าจะตัดรสกันดีก่อนชิมเดี๋ยวเรามาทำแบบตามสูตรทางร้านเลยนะอันนี้โรยก่อน อย่าให้กล้องเห็น เฮ้ยแต่เสียงกรอบมากเลยแจ่มแจ๋วแล้วมันมีมันหมูด้วยนะมันไม่มีแค่กระเทียมเจียวอย่างเดียว โอ้ขอสัก2 ช้อน2 ช้อน อย่าบอกว่าหอมมากคำในฝันได้ นุ่มมากข้าวนุ่มที่สำคัญหมูหมักมาดีอ่ะทั้งหมูกับข้าวกัดไปร่วนๆนิ่มมากถือว่าเฉียบเดี๋ยวขอซ้ำอีกคำ เผ็ดก็ยุ่ยคือมันเอาง่ายปะร้านนี้มันนุ่มไปหมดเลยเว้ย เหมือนทุกอย่างแม่งกลายเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะโคตรดีผมบอกแล้วว่าอิจฉาเด็กแถวนี้มากจะสรุปให้ทุกคนฟังครับโดดสุดๆคือหมูอบกับข้าวเขาเป็นหมดเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเราไปหาร้านต่อไปกัน หลังจากที่เราเดินมาเมื่อกี้เรากินของคาวกันมาแล้วผมเดินมาแล้วผมเห็นชื่อเห็นแล้วต้องแวะร้านเนี้ยชื่อร้านว่าโนตม
นั่นไง ชัดเจน
เข้าทางเลยนะมีของให้เลือกเยอะนะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะสั่งอะไรดีผมเอาโกโก้เย็นนมสดครับเอาแก้วแบบคล้ายๆโน คล้ายๆโนมาดูของกินบ้าง
อยากกินสังขยา
เราเลือกอ่ะสังขยาเขาอากินะแล้วกัน
อะไรวะ
สังขยาดิฟ
โอ้โหมุกลึก
ส่งเองด้วยส่งเองด้วย
นี่ถ้าใครไม่ได้ดูไม่รู้เรื่องนะ
ชื่อร้านนี้มาจากไหนอะพี่
ก็คือชื่อร้านให้เป็นจุดเด่นให้เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยอ่านได้ง่าย
รอซื้อด้วย
อ่านได้ง่าย
แค่ชื่อร้านก็ลอกคนอย่างมันได้
มีติดกลับมาคนหนึ่งแล้ว
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอที่ร้านนะครับแถวนี้นะฮะเขามีทั้งของคาวของหวานครบนะค่อนข้างตอบโจทย์ที่สำคัญที่ผมชอบสุดคือมันเป็นแหล่งมหาลัยราคามันถูกเลย กินไหมครับ กินไหมครับ
ไม่แน่จริงว่า
<laughs> กินสังขยาไหมครับ เขาแบบว่าหันมาเสร็จใช่ไหมแล้วเขาก็แบบปุ๊บหนีเลย มาแล้วทุกคนเราได้มาแล้วฮะอย่างแรกเลยสังขยาดิฟให้ดูก่อนขนมปังเขาอบมาวิกำลังร้อนเลยนะกลิ่นหอมมากแล้วมาดูอย่างหนึ่งฮะโกโก้ผมสั่งไปโกโก้ปั่นเดี๋ยวมาดูรสชาติผมสั่งแบบเข้มข้นไป โหอย่างเข้มอ่ะมากิน dip กันนี่สังขยา dip อุ้ยข้นนะ
ขนมปังโคตรกรอบ
เสียงขนมปังมันกรอบมากเลยพี่ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะตอนผมจิ้มอะขนมปังมันกรอบใช่ไหมข้างในมันนุ่มเลย
อ๋อกรอบนอกนุ่มใน
อร่อยมาก เติมวิปหน่อย โคตรฟินกินคนเดียวมันเหงากินขนมปังด้วยกันไหมครับ เขาหมื่นอ่ะกินขนมปังกันไหมครับ
ที่เขาไม่ได้ยินมึงหรือว่าเขาไม่ฟังมึงวะ
ผมรู้แล้วผมต้องแบบว่านี่ยื่น มีการยื่นเว้ยสวัสดีครับกินโกโก้ไหมครับ อะยังยิ้มให้ถือว่าตอบโจทย์ครับเขาก็เฮ้ยเขายิ้มให้นะเรารีบกินรีบไปดีกว่าไม่แน่นี่เดี๋ยวเขาไปเรียกแฟนเขามานะแล้วกลับมาโดนกระทืบอีก นี่เราสังเกตนะหลังๆเริ่มรีบ เดี๋ยวเขามาแล้ว
กลัวกลัว
เราเดินกันมาสักพักแล้วนะฮะของกินแม่งเยอะจริงแหละแต่เราไม่รู้เว้ยว่าร้านไหนแม่งอร่อยเดี๋ยวเราต้องแวะถามนักศึกษาสาวๆซะหน่อยโดนสติแน่นอนไปเลย โทษนะครับแถวนี้มีร้านไหนร้านอาหารอันไหนแนะนำไหมร้านอร่อยอร่อยใช่
ที่นายพันนะคะ
เฮ้ย ร้านสุกี้นายพันเขาบอกมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยมาตามมาตามมาเจอแล้วทุกคนนี่ไงสุกี้นายพันที่น้องไอซ์บอกมา จำ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเวลาเรามาเขตมหาลัยมันดีอย่างนี้แหละทุกคนนักศึกษาค่อนข้างเป็นมิตร นะแต่เขาแนะนำมาเขาบอกว่าสุกี้ร้านนายพันเนี่ยเด็ดเอาแห้งรวมสักที่หนึ่งทุกคนรู้ไหมฮะแต่ก่อนสุกี้นายพันอ่ะก่อนจะมาเป็นสุกี้นายพันแต่ก่อนเป็นอะไรมาก่อน
เป็นไร
สุกี้เด็กชายพัน ลึกไหม
ลึกจัด
เขามีน้ำให้ด้วยเวลาทุกคนหิวน้ำ
ชานมสุเข้มชานมสุเข้มข้น
ดกก็ได้พักว่า
น้ำจิ้ม
แต่คนเยอะนะพอเข้ามาแต่แรกเงียบๆฉันดูคนให้ดูบรรยากาศโดยรอบกราบขอบคุณน้องไอซ์ถ้าน้องไอซ์ดูอยู่ inbox มานะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นสุกี้แห้งรวมนะฮะรวมช้อนด้วย น้ำจิ้มร้านนี้เขามีให้แบบไม่อั้นเลยนะมาเป็นขวดเลยแต่ส่วนใหญ่ร้านสุกี้อ่ะความอร่อยอ่ะมันจะอยู่ที่น้ำจิ้มเวลาเรากินเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินเส้นเลยฮะเราจะกินแต่น้ำจิ้มดกอย่างเดียว น้ำจิ้มมันอร่อยเลยมันมีความบ๊วยอ่ะเปรี้ยวหวานโดดขึ้นไปแล้วแบบตัวงาที่เขาโรยไว้โอ้โห น้ำลายจะไหลเดี๋ยวผมขอตัวไปกินต่อละต้องไปถามนักศึกษาแถวนี้ต่อ
ตะกี้ชื่ออะไรนะคนที่แนะนำชื่อ
น้องไอซ์น้องไอซ์
โอ้โห
inbox มานะฮะ
จำแม่น
inbox มาในเพจ
โอเค
เดี๋ยวเรามีของรางวัลให้
โอเค
พอเราเดินมาสักพักหนึ่งนะตอนนี้เราก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวชาติหน้า15เส้นร้านเนี้ยที่มันชื่อชาติหน้าก็เพราะว่ามันรอนานมากทุกคนสั่งทีนี่รอกันแบบจนได้ชื่อว่าชาติหน้า นี่มันกินได้ใช่ไหม
เขาบอกว่ารวมมิตรไง
นี่ให้ดูเส้น featuring แบบ3เส้น นี่ครั้งแรกเลยนะกินก๋วยเตี๋ยว featuring กันนะเอาง่ายๆนะนี่ยังไม่กินนะแต่ผมบอกไว้ก่อนความรู้สึกแบบเนี้ยต่อให้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะแต่ถ้าคุณมาคุณต้องลองไง เป็นอะไรที่แก้เบื่อได้ดีรสชาติแม่งโดดไปคนละทางเลยแมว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 แต่พูดถึงรสชาติแล้วผมให้กลางๆแต่เรื่องความคิดสร้างสรรค์ผมว่าต้องลองมากินก็คือใครมาหอการค้าอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละแต่คุณต้องลองเดินมาสักพักเจออีกแล้วโลโก้มันน่าสนใจชื่อร้านเขาชื่อว่าร้านซุปเปอร์ปลาร้าคือชื่อร้านอ่ะไม่ติดใจหรอกติดใจตรงโลโก้คอนฟอนต์เนี่ย
ละ ฟอส
คุณนะ
มันคุ้นๆเหมือนแบรนด์ street อะไรสักแบรนด์นี่แหละมาแล้วนี่คือหมู6ไม้ที่เราสั่งไปฮะน้ำจิ้มมาให้2แบบคือแจ่วและปลาร้าชื่อบอกปลาร้าแล้วต้องสั่งปลาร้ากันก่อนอ๋อ หมูปลาร้าที่ดีมันต้องประมาณนี้ฮะรสชาติปลาร้ามันต้องโดดแล้วพอกินผักตามอ่ะมันจะเข้ากันพอดีครับหลังจากเราเดินเซาะแซะมันกันมาสักพักนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่หลังมอหลังตึก21ร้านที่เนี่ยมันมีร้านลับในตำนานเว้ยเขาบอกเด็กเรียนหอการค้าบางคนยังไม่รู้เลยนะอ๋อ มาตามมาตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกะเพราป้าเบนซ์มีแต่กะเพรากรอบไก่ทอดมีหมดแต่ถ้าคนทั่วไปอาจจะคิดว่าสั่งกะเพรา แต่ความลับมันตรงนี้ฮะเลื่อนมาล่างสุดฮะร้านไข่เจียวป้าเบนคืนความสุขให้เด็กหออ๋อเป็นเมนูลับครับต้องเด็กพื้นที่เท่านั้นนะถึงจะรู้
เด็กพื้นที่เด็กพื้นที่
อ๋อลองสังเกตนะถ้าใครนี่ ถ้าใครเป็นคนพื้นที่อ่ะเขาจะสั่งแบบไข่ข้นมาเว้ยอ๋อเมนูลับเดี๋ยวเราจะสั่งกะเพราเบคอนไข่ข้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูลับอ่ะหน้าตาไหนและราคาเท่าไหร่ กะเพราเบคอนไข่ข้นไข่ค่อนข้างฉ่ำมากทุกคนนี่เป็นเมนูลับนะใครมาที่นี่ต้องลองสั่งดูฮะเดี๋ยวลองกินกัน ไข่ฉ่ำและนุ่มสมคำล่ำลือฮะคือในเมนูอ่ะมันจะไม่ได้บอกเรื่องไข่เลยเว้ยมันจะบอกแค่กะเพราถ้าใครอยากกินอ่ะต้องสั่งด้วยนะว่าไข่ข้นกะเพราอะไรก็บาบาไปแล้วก็บอกว่าไข่ข้นงอคือถ้าเป็นนักศึกษาที่แบบว่ารู้ร้านลับแล้วเนี้ยก็สั่งเมนูเนี้ยคุ้มและดีคือความสุขให้เด็กหออย่างแท้จริง อร่อยแล้วรู้ไหมฮะความอร่อยเมนูเนี้ยเท่าไหร่กะเพราเบคอนแค่50 บาทเท่านั้นแล้วก็เพิ่มไข่ข้น10 บาทผมบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ใครมาลองมากินนะร้านลับซอยหลังมอหลังตึก21เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อน สุดยอดและตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงประชาสงเคราะห์23แล้วและแม่งมืดมากเว้ยคุณผู้ชมพยายามจะหาร้านสุดท้ายนะเป็นร้านตบท้องของวันนี้ยังหาไม่ได้เลยซอยมันเปี่ยวมากเว้ยพี่ <laughs> เอาจริงๆ
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
เราก็เดินมาเรื่อยๆไม่ได้คนพื้นที่ไง
ไม่ดูเวลาไง
เฮ้ยแต่นะมีแสงอยู่เซเว่นเราลองไปตบท้องร้านสุดท้ายที่เซเว่นไหมเป็นเมนูสุดท้ายก็เป็นไอเดียที่ดีสบายใจแล้วมื้อสุดท้ายของเรานี่เลยหมูย่างเกลือเชฟกระทะเหล็กจะซื้อนี่เพราะว่าตีตาเชฟกระทะเหล็กเลยนะดึกๆหาอะไรกินไม่ได้แบบนี้ก็ง่ายดีเดี๋ยวลองไปดูลองให้เขาเวฟดูฝากฟีโน่นะฮะ
ก็ดีก็ดีดี
อะไรนะ
ฝากฟีโน่
คืออะไร
เวฟ เฮ้ยหรือพี่เขาเวฟได้
เออพี่เวฟได้ไหมครับ
ผมเวฟได้ฮะ <laughs> ดึกแล้วก็ยังคึกนะอ่ะตอนนี้เวฟเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาคิดตังค์เลยเท่าไหร่ครับ59 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเขาอุ่นมาร้อนมากเว้ยเดี๋ยวเรามานั่งกินกันโอ้ ทุกคนแบบมีความเบคอนอ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะนี่ไงโอ้ ทุกคนอร่อยมากนะถือว่าเป็นอาหารที่แบบว่ารวดเร็วและอร่อย ร้านหลายๆร้านในหอการค้าเนี่ยดีมากเว้ยราคาถูกอะแต่พอมาตกดึกใช่ไหมพอมันเริ่มดึกแม่งก็หาร้านไม่ได้เลยเว้ยก็เลยต้องมาแวะกันเนี่ยที่เซเว่นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะทุกคนวันใครไม่มีเวลาหรือมันดึกไปก็มาที่เซเว่นและขอแนะนำเมนูนี้ครับหมูย่างเกลือโอ้5 นาทีเท่านั้นครับใส่เวฟแล้วกินได้เลยแค่59 บาท มืดๆตี 1ตี 2เนี่ยสำหรับวันนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเลี้ยวขวาผ่านมหาลัยสรุปมันเป็น
EP Special
EP special ของเราขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยคนไหนชอบยาสกินมาเดี๋ยวผมจะ request มหาลัยให้ใหม่เว้ยเฮ้ย
เอ้ยติดใจติดใจ
ติดใจขอน้องคนนี้หน่อยเดี๋ยวเราไปหาให้เลย
ส่วนตัวทั้งนั้น
เออเออ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ครบครันนะใครขาดอะไรบอกได้คอมเมนต์มาเราขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเลี้ยวขวาผ่านมหาลัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีอีกไหมมีอีกไหมมีแนะนำอีกไหม
มีค่ะ
มีไหม มีแบบที่ไหนที่เราจะไปด้วยกันได้ไหม